แล้วอยากได้อะไรอีก
ข้าวสาร
ไปลุยข้าวสารเอากี่ถุงลูก
5 ถุงก็ได้ครับ
งั้นเอาไป10เลย น้องจะลองเป็นไรอ่ะ เปาครับ ถ้าหนูมีเงินหนูอยากจะซื้ออะไรมากที่สุด
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ที่นอนมุ้งอยากให้พ่อกับแม่ครับเพราะเขาไม่มีที่นอนครับ
ทุกวันนี้เขานอนยังไงอะ
เขาก็นอนเอาผ้าปูเนี่ยครับ
ไม่ซื้อรองเท้าเหรอ
ผมอดทนใส่ได้ครับ
เคยไปซื้อของไหม
ไม่เคยครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อทุกอย่างที่เปาอยากได้กัน รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าฝันไปหรือเปล่าครับที่ความฝันของเราเป็นจริงครับเพราะ เราไม่เคยมีอะไรแบบนี้ครับสิ่งที่เราอยากได้มันก็เป็นจริงแล้ว
เคยมาไหมลูก
ไม่เคยครับ
จะไปซื้ออะไรก่อน
ที่นอนครับ
ไปซื้อที่นอน โอ้ยนอนจะร้องไห้อีกแล้วอ่ะเป็นไรอ่ะ
ดีใจครับ
เอาไปอีกคันดีไหมเขาใส่ไม่พอ ไปซื้อที่นอนต้องซื้อให้ใครบ้าง
ให้พ่อแม่
ที่นอนเต็มเลยแบบนี้ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่หยิบให้เลยได้ไหม
ได้ครับ
ลองดูนิ่มไหม ลองกดกดกดดู เคยมีที่นอนนิ่มแบบนี้ไหม
ไม่
ไหนได้อะไรลูก
ได้นี้ครับ
แบบนี้ของใครครับลูก
ของพ่อกับแม่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
ของหนูกับน้องครับ
แล้วอยากได้อะไรอีก
ข้าวสาร
ไปลุยข้าวสารเอากี่ถุงลูก
5 ถุงก็ได้ครับ
งั้นเอาไป10เลย น้องจะลองเป็นไรอ่ะ น้ำตาคลอตลอด ยิ้มใหญ่เลยเอามาช่วยพี่แบกลูก
ขอดูหน้าคนได้ข้าวสาร10 ถุงหน่อย
เคยเห็นข้าวสารกองขนาดนี้ที่บ้านเราไหม ไม่เคยเลย ให้ทุกคนไปหมดแล้วทีนี้ เหลือของตัวเองนี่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 ไหนๆก็เดินผ่านแล้วลูกมาหยิบไปหยิบไปสัก2 ถุงไปอยากกินอะไร
เย้
เย้ ไปกลับบ้านกัน ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วจ้า ที่นอนพ่อแม่เขาซื้อมาให้ คนนี้ยิ้มไม่หยุด คนนี้ยิ้มไม่หยุดเลยคนนี้ยิ้มไม่หยุดเลย
นี่นะแม่นุ่มมากเลยแม่นอนต้องสบายแน่เลย
ที่นอนดิ้นเลยสองคนเนี่ย
<laughs> เป็นไงพ่อ นิ่มไหมอันไหนนอนสิล่ะโอ้โห เป็นไงทีนี้เราก็นอนกอดกันสะดวกแล้วสิ เรากลายเป็นคนข้างบ้านเลยอ่ะนี่ยังไม่หมด ของเราสองคนก็มีใช่ไหม มันเป็นยังไง มันนิ่มไหม ครับถ้าเยี่ยมเย่พร้อมกัน1 2 3เย้ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับที่ ได้ ของอย่างนี้ครับขอขอบคุณพี่ๆทุกคนจากทีมงานยังต้องสู้ครับ